รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปักหมุดจุดเกษตรค่ะ ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นมาแล้วค่ะ เจอกันยามบ่าย สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณค่ะ กับเรื่องราวดีๆมากมายเลยนะคะ จะเป็นเรื่องการเกษตร เรื่องการท่องเที่ยววิถีชีวิตวัฒนธรรม หรือแม้กระทั่งนโยบายดีๆนะคะ จากทางภาครัฐที่จะทำให้เกษตรกรนั้นได้รับประโยชน์ก็จะได้ติดตามในรายการด้วยเช่นกันค่ะ วันนี้ช่วงแรกพาไปอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของรอบรู้ To Thailand ค่ะ
การลงมาตรวจเยี่ยม วิสาหกิจชุมชนศรีบูรพาถั่วลิสงอุดมพรในวันนี้นะครับ ก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับศาสตราจารย์ดรนฤมลภิญโญสินวัฒน์และท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านอิทธิศิริรัตยากรนะครับที่ให้ทางสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ยลงมาพื้นที่เพื่อเยี่ยมเยียนพี่น้องเกษตรกรที่ประกอบอาชีพอยู่ในพื้นที่สปก.ซึ่งจะต้องมาดูถึงความต้องการของพี่น้องในพื้นที่ความขาดแคลนแล้วก็เร่งในเรื่องของนโยบายการแปลงสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดนะครับซึ่งทางสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดหนองคายก็เข้ามาดูแลอำเภอเฝ้าไร่ซึ่งเราเป็นพื้นที่ที่มีการประกาศเขตทั้งอำเภอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีพี่น้องเกษตรกรที่มีแปลงที่ดินจำนวนมากที่ต้องการโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับนอกจากนี้ยังมาคุยกันเรื่องของโฉนดต้นไม้ที่เกี่ยวข้องกับการปลูกต้นยางพารานะครับซึ่งสามารถออกเป็นโฉนดต้นยางพาราเป็นการเพิ่มมูลค่าผลผลิตเป็นการเพิ่มมูลค่าในแปลงที่ดินของเกษตรกรให้เข้าถึงแหล่งทุนได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้ลงแปลงมาดูแปลงถั่วลิสงจริงซึ่งจะทำการรับรอง จี เอ พี ให้กับเกษตรกรคือรับรองมาตรฐานทางการเกษตรให้แก่เกษตรกรไปพร้อมๆกันโดยทางสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมจะเข้ามาดูแลเรื่องนี้ทุกด้านครับก็ถ้าเรื่องของการพัฒนาตรงถั่วลิสงก็ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ทราบตลาดไม่ได้เป็นปัญหานะครับแต่ว่ามีปัญหาเรื่องกระบวนการการผลิตซึ่งอยู่ในเรื่องของการขาดแคลนน้ำเดี๋ยวทางสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ดูถึงการที่จะจัดหาระบบส่งน้ำหรือจัดหา วิธีการในการส่งน้ำมาให้ยังเกษตรกรในการที่จะสามารถปลูกถั่วได้อย่างสมบูรณ์ แต่ในฤดูฝนซึ่งเป็นฤดูที่มีน้ำมากอยู่แล้วเนี่ยเกษตรกรก็จะปลูกข้าวเป็นหลัก ส่วนถั่วลิสงเนี่ยจะเป็นอาชีพเสริมหลังนา ซึ่งเป็นการลดต้นทุน แล้วก็ได้ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ของดิน เป็นการทำเกษตรแบบยั่งยืน คือปลูกถั่วลิสงเพื่อให้เกิดไนโตรเจนในดิน แล้วลดการเผาในแปลงเกษตรนะครับ เป็นการเกษตรเชิงอนุรักษ์ แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมตามนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของ Green Economy ครับ ก็วิสาหกิจชุมชนต่างๆนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่สปก.รวมทั้งวิสาหกิจชุมชนศรีบูรพาถั่วลิสงอุดมพรในวันนี้นะครับ ก็ทางสปก.ก็ตั้งใจที่จะเข้ามาดูแลพ่อแม่พี่น้องวิสาหกิจชุมชนในแปลงพื้นที่สปก.ทุกแห่ง ถ้าท่านมีความเดือดร้อนหรือความต้องการความช่วยเหลือก็สามารถประสานกับสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดในพื้นที่จังหวัดของท่านได้ทุกแห่งเพื่อจะได้ส่งข้อมูลมาให้สำนักงานการปฏิรูปที่ดินที่กรุงเทพในการหางบประมาณเข้าไปช่วยบริหารจัดการให้กับพ่อแม่พี่น้องครับ ในการจัดประชุม ติดตามความก้าวหน้าของการดำเนินงานของปฏิรูปที่ดินจังหวัดในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งสิ้นประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบคนจากตัวปฏิรูปที่ดินและก็หัวหน้ากลุ่มฝ่ายในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดรวมถึงผู้บริหารจากส่วนกลางทั้งรองเลขาธิการผู้อำนวยการสำนักกองศูนย์เพื่อจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้พร้อมทั้งปัญหาอุปสรรคที่เราจะต้องแก้ไขโดยเฉพาะนโยบายสำคัญของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมลภิญโญสินวัฒน์และก็ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านอิทธิศิริรัตยากรในการเร่งรัดเรื่องของการออกโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับในการปรับเปลี่ยนสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง สร้างมูลค่าให้กับที่ดินของเกษตรกรโดยแปลงให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรเป้าหมายในการออกโฉนดเพื่อการเกษตรทั้งหมดในปีนี้ประมาณ สิบจุดห้า ล้านไร่นะครับคิดเป็นจำนวนที่ดินก็ประมาณ หนึ่งล้านหกหมื่น แปลงแล้วก็พื้นที่ภาคอีสานเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีเขตสปก.ตามเป้าหมายอยู่ถึงร้อยละห้าสิบห้าของจำนวนเป้าหมายทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะต้องมาเร่งรัดการทำงานในครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อจะทำให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลในการออกโฉนดเพื่อการเกษตรให้แก่เกษตรกรนอกจากนี้ยังมีการหารือแนวทางในการปรับปรุงพัฒนาพื้นที่โดยปรับหางบประมาณหรือหาความร่วมมือกับหน่วยราชการอื่นในการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานเพื่อให้พื้นที่ที่ดินของเกษตรกรเนี่ยสามารถมีผลผลิตคุณภาพสูงสุดและมีปริมาณมากที่สุดเท่าที่จะสามารถผลิตได้สำหรับในส่วนของโฉนดต้นไม้ตอนนี้เนี่ยก็มีนโยบายชัดเจนเร่งด่วนจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในเรื่องของการให้สปก.ก็เข้าไปศึกษาแล้วก็เร่งรัดในการเตรียมที่จะต้องคิกออฟการจัดแจกโฉนดต้นไม้ให้แก่เกษตรกรซึ่งโฉนดต้นไม้ก็คือการที่เรานำต้นไม้ที่มี มูลค่าในที่ดินของเกษตรกรเนี่ยมาประเมิน เพื่อสามารถทำให้เกษตรกรเนี่ยรู้ว่าในแปลงที่ดินของตนเนี่ยมีของที่มีมูลค่า แล้วก็สามารถนำไปใช้ในแหล่งทุนในการขอกู้ยืมเงินกับธกสหรือกับกองทุนได้ในอนาคตนะครับ
อืม เอ้ย มะพร้าวสดชื่นสดชื่น คุณผู้ชมครับใครที่บอกว่ามาบ้านแพ้วสมุทรสาครแล้วต้องนึกถึงมะพร้าว หุยหุย แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้พาไปสวนมะพร้าวเราจะพาไปสวนอะไรนั้นไปตามผมมาเลยครับมาคุณผู้ชม
โอ้ยตามมาเลยฮะ
เย้และตอนนี้นะครับเราก็พาทุกคนมาอยู่ที่สวนเจริญผลองุ่นหวานบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครกับคอนเซปต์ที่ว่า
เย้ สดทุกเม็ดเด็ดทุกพวงครับ
นั่นแหละครับผมและตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของสวนนั่นก็คือคุณพ่ออะไรนะครับ
วินัยเปิ่นสมุทรครับ
คุณพ่อวินัยสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับ
เอาผมต้องถามก่อนเลยระหว่างองุ่นกับคุณพ่อเนี่ยอะไรเด็ดกว่ากันครับคุณพ่อครับ
ผมว่าผมเด็ดฟัง
เอาใครเด็ดไม่รู้แหละแต่ว่าวันนี้นะครับเราต้องมาทำความรู้จักมากยิ่งขึ้นคุณพ่อครับเอ๊ะคุณพ่อชื่อว่าวินัยแต่ว่าสวนชื่อว่าเจริญผลมันมันมาจากใครยังไงครับชื่อเจริญผลเนี่ยครับคุณพ่อ
ตั้งมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับ
เออไม่ได้เป็นชื่อของบุคคลใช่ไหมเป็นชื่อแบบรู้สึกว่ามันต้องเจริญอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคุณพ่อ
ครับ คิดว่าเป็นสวนว่ามันต้องเจริญพืชผลนะครับ
อ๋อก็คือมาจากคำว่าเจริญแล้วก็คำว่าพืชผล
ครับ
จะได้ปลูกอะไรเจริญแล้วก็มีผลมากมาย
ครับครับ
กี่ปีแล้วครับสวนนี้คุณพ่อครับ
สามสิบกว่าปีแล้วครับ
สามสิบกว่าปีเลยเหรอครับ
ครับ
อ้าวแสดงว่าก็ไม่ได้เพิ่งมาเพิ่งปลูกปีสองปีคือปลูกมานานแล้ว
นานแล้วมากครับ
เอ๊ะคุณพ่อครับแต่ว่าบ้านแพ้วเนี่ยเขาบอกว่าเด่นสุดชัดสุดต้องเป็นมะพร้าวนะแตกหน่อแตกกอแล้วฮะเขาปลูกมะพร้าวทำไมคุณพ่อมาปลูกองุ่นครับผม
ปลูกตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นครับ ตั้งแต่รุ่นพ่อ
เออ
สู่รุ่นผมครับ
อ๋อเป็นรุ่นสู่รุ่นตอนนี้ก็คือจากรุ่นคุณพ่อมาสู่คุณพ่อ
ครับ
และไปสู่คุณลูกอีก
ครับ
และไปสู่หลานอีก
ครับ
นี่คือกี่รุ่นแล้วฮะสี่รุ่นไหมที่ผมนับดูเนี่ย
ประมาณสามรุ่นนะ
สามรุ่นพอดีใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นการปลูกองุ่นที่สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับและที่สำคัญก็คือว่าการปลูกองุ่นของเขาเนี่ยไม่ได้ว่าปลูกขายนะฮะเอ้ยปลูกขายไหมเอ้ยปลูกขายนั่นแหละแต่ว่าเป็นการขายแบบเชิงท่องเที่ยวด้วย
ครับ ครับ
เป็นการเที่ยวภาคการเกษตรนะฮะใครที่อยากจะทานองุ่นที่นี่ไม่ใช่ว่าจะเอามีเงินแล้วมาซื้ออย่างเดียวนะฮะไม่ได้นะฮะคุณต้องมาตัดเองด้วยใช่ไหมคุณพ่อ
ใช่ครับ
จะมาเดี่ยวก็ได้จะมา feel แฟนก็ได้จะมาครอบครัวก็ได้
ครับ ครับ
ช่วยกันเลยก็คือหยิบตะกร้าไปหนึ่งใบแล้วก็กรรไกรตัด
ครับ ครับ
อยากได้เขาเรียกว่าอะไร
เชาะเชาะพวงไหน
พวงไหนช่อไหน
ครับ
จัดการได้เลย
ครับ
แล้วราคาขายล่ะครับขายยังไงทีนะคุณพ่อ
เอ่อ กิโลละหนึ่งร้อยบาทครับ
อืมจะมามากมาน้อยก็กิโลละหนึ่งร้อยบาท
ครับ
นะครับทีนี้ผมสงสัยจังเลยอ่ะวิธีการไม่ได้ยากแต่ผมจะรู้ได้ไงครับว่าลูกไหนอร่อยลูกไหนเปรี้ยวๆลูกไหนหวานหวานลูกไหนหวานอมเปรี้ยวต้องดูยังไงคุณพ่อ
เอ่อ มันจะออกสี เหลืองๆหน่อยครับ แล้วก็รสชาติเราถ้าเราไม่มั่นใจเราก็หยิบเด็ดชิมได้เลยครับ
เอ้าเดี๋ยวนะกินที่ต้นได้เลยเหรอครับ
ได้ครับ
เอ้างั้นผมก็ไม่ต้องซื้อสิฮะกินที่ต้นจนอิ่มแล้วก็ค่อยเดินออกมาได้ไหมฮะ <laughs> ได้เลยเหรอครับ
ได้ครับ <chuckles> อย่างนี้ได้ และ กิจกรรมได้เต็มที่เลย
เหรอ
ครับ
ไม่ได้ใช่แค่ว่าจะต้องมาซื้ออย่างเดียว
ครับ
ถ้าเกิดแบบว่าเด็กๆมากับคุณพ่อคุณแม่อุ้ยแม่คะอยากกินพวงนี้จังเลยค่ะเด็ดมาชิมก่อนได้เลย
ได้ครับ
อร่อยแล้วค่อยตัด
ครับ
อุ้ยเป็นไอเดียที่ดีนะทุกคนนะต้องลองทำดูนะครับผมซึ่งแล้วแต่คนที่ชอบเลยใช่ไหมครับว่าชอบเปรี้ยวหน่อยชอบหวานหน่อยชอบแบบหวานอมเปรี้ยวก็ลองดูว่าเม็ดไหนที่เราถูกใจค่อยตัดมาทั้งพวง
ครับ ครับ ครับ
อ้าวนั่นแหละคุณผู้ชมครับแต่อย่างที่บอกไปครับว่าเราไม่ได้มีแค่สวนองุ่นเท่านั้นนี่พื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะฮะมีของขายมากมายด้วยมีทั้งเอ่ออะไรนะ
มะยงชิดครับ
มะยมชิดนี่ลำไยมีกล้วยด้วยนะครับแล้วก็
มะม่วง
มะม่วงมะพร้าวก็ยังมี
ครับ
มีทั้งมะพร้าวสดมะพร้าวเผา
ครับ
มีน้ำตาลสดด้วยมีทั้งเอ่อน้ำตาลมะพร้าวด้วย
ครับ
ให้พวกเราได้ลองทานกัน
ครับ
นะฮะหรือว่าใครจะชอบแบบอ่ะบัวลอยไข่หวานคุณแม่บอกว่าห้ามพลาดนะฮะเขาให้ชิมแล้วเออคุณแม่ให้บอกว่าต้องชิมดูนะลูกมาบัวลอยไข่หวานของคุณแม่อร่อยมากนะฮะ
<chuckles> ครับ ครับ
แล้วก็มีร้านยงร้านยำร้านลูกชิ้นทอดด้วยนะครับก็เป็นบรรยากาศแบบทำกิจกรรมแบบครอบครัวได้เลยนะคุณพ่อเนาะ
ได้ครับ
คุณพ่อครับมีอะไรอยากจะบอกสำหรับคุณผู้ชมที่อยากรู้จักที่นี่มากยิ่งขึ้นไหมฮะ
อยากให้มาท่องเที่ยวให้เยอะๆครับ
อืมมานะครับผมต้องมาเจอมาเจอกันนะครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ในการทำกิจกรรมแบบครอบครัว
ครับ
นอกจากจะได้ผลไม้นอกจากจะได้องุ่นกลับไปทานแล้วด้วยคุณก็ยังได้มาทำกิจกรรมกับทุกคนในครอบครัวอีกด้วย
ครับ
นะครับผมคุณพ่อครับเปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันครับ
อ่าวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ใครสนใจมาได้เลยแล้วเสาร์อาทิตย์ได้ข่าวว่าหนาแน่นมาก
ครับ ครับ วันเสาร์อาทิตย์เยอะครับคน
เออและช่วงนี้นะฮะเนี่ยสวนที่นี่กำลังดังในโลกออนไลน์ของเราเลยนะครับผมใครที่อยากจะมาในวันเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะบริหารจัดการเรื่องการเดินทางหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็มาวันปกติก็แล้วกันนะครับผม
ครับ ปกติก็จะสบายหน่อยครับ
ครับแต่ขอเน้นย้ำนะครับว่าเรามีเวลาเพียงแค่
ประมาณเดือนกว่าๆนิดๆครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับ
หมด หมดแล้วหมดเลย
เดือนกว่าๆเป็นเวลาทองนะครับใครอยากทานองุ่นแบบสดๆจากต้นต้องมาที่นี่นะครับนั่นก็คือสวนเจริญผลองุ่นหวานบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครกับคอนเซปต์ที่ว่า
สดทุกเม็ดเด็ดทุกพวงครับ
มาพิสูจน์กันครับว่าจะสดและจะเด็ดหรือเปล่านะฮะสำหรับพวกเราสองคนขอบพระคุณคุณพ่อมากนะครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวมาเที่ยวอีกนะครับบ๊ายบายครับ
ครับ
อัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจไปแล้วนะคะ เดี๋ยวในช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะห้ามพลาดเด็ดขาด ยังมีเรื่องราวน่าสนใจรออยู่ในช่วงของมหาชนช็อตเด็ดค่ะ